มีการรายงานออกมาครับว่าแข้งเรือใบสีฟ้าอย่างมาเตอุส นูเนส มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสของพวกเขานั้นถูกจับกุมหลังจากที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเจ้าตัวนั้นได้ไปทำการขโมยโทรศัพท์มือถือขณะที่อยู่ในไนท์คลับแห่งหนึ่งในเมืองมาดริดนั่นเองแหละครับ แน่นอนครับว่าข่าวดังกล่าวอาจจะทำให้หลายคนนั้นงงไปตามๆกันพออยู่ๆสื่อในประเทศสเปนครับได้ออกมาเปิดเผยว่าฐานะของมาเตอุส นูเนสเขานั้นถูกควบคุมตัวในสถานีตำรวจท้องถิ่นเพื่อทำการสอบปากคำหลังจากที่เกิดเหตุที่ไนท์คลับลาริเวราในกรุงมาดริดเมืองหลวงของประเทศสเปนตามการรายงานของหนังสือพิมพ์อย่างเอลมุนโดซึ่งสื่อเจ้าดังครับยังได้ทำการรายงานเพิ่มเติมว่าการจับกุมนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 5:30 น.ของวันที่ 8 กันยายนหลังจากที่แข้งรายนี้ถูกกล่าวหาว่าขโมยโทรศัพท์มือถือของชายวัย 58 ปี โดยว่ากันว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ชายคนดังกล่าวพยายามที่จะถ่ายรูปมาเตอุส นูเนสในห้องน้ำของไนท์คลับโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาตจากแข้งวัย 26 ปีหลังจากนั้นตัวนักเตะก็ได้ทำการแย่งโทรศัพท์มือถือของชายคนดังกล่าวและก็ปฏิเสธที่จะคืนมันให้แล้วจากรายงานเพิ่มเติมครับได้ระบุว่าฐานะของนูเนสเขานั้นถูกใส่กุญแจมือที่ไนท์คลับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการแจ้งเหตุและก็พบว่านูเนสยังคงมีโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าวนั้นติดตัวเอาไว้อยู่ซึ่งหลังจากนั้นครับมันก็ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากยิ่งขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนูเนสไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่อากาซูเอลาของเมือง และก็เป็นที่คาดกันว่าดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ครับเขาจะถูกตั้งข้อกล่าวหาและถูกพิจารณาคดีภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น แถมข่าวในสเปนข่าวนี้ที่ถูกรายงานขึ้นมาทั้งหมดครับมันก็ได้เกิดขึ้นในระหว่างที่มาเตอุส นูเนสได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปถล่มทางด้านของสโลวานบราติสลาวามา 4-0 ในช่วงดึกของคืนวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองแหละครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ